สวัสดีครับ EP 45/2 ครับ ลุงโต้งพาทัวร์ครับ กำลังอยู่ที่จุดสุดยอดจุดชมวิวเขาสวรรค์ครับ ลมแรงลมเย็นครับ EP นี้มาดูกันไปเลยครับ ว่าคืนนี้จะนอนเต็นท์แบบไหนไปกันครับ
นะครับไผ่นะครับ นี่พานนะครับกำลังเลยนี่พาน ครับก็อากาศเย็นมากครับอากาศมันเย็นครับก็เลยเริ่มค่อยๆทำ ครับก็หลังจากที่ผมกางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยนู่นนะครับเต็นท์ลุง นะครับก็ง่ายๆครับเพราะว่าไม่ใช่นาฝนอันนี้เต็นท์ในพาน นะครับเต็นท์ในพานนี่เรากางขังจุดจอดฮอนะครับนี่รถจอด วันนี้ก็มีพี่ที่มาจากโพธารามอีกชุดหนึ่งนะครับผม คือบริเวณสูงอีกระดับหนึ่งนะครับอีกระดับหนึ่งนะครับ ของพี่ชุดมาจากโพธารามนี่3เต็นท์นะครับ ของผมกับของพรานนะครับอีก2เต็นท์นะครับ นู่นคือเส้นทางที่มานะครับเดี๋ยว นี่คือห้องน้ำนะครับสูงขนาดนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ทหารพรานยัง ทำห้องน้ำไม่ให้นี่ถือว่าต้องชื่นชมครับมีเป็นชักโครก นะครับใครที่มาก็นี่นะครับ มีสิ่งหนึ่งที่ต้องบอกนะครับก็คือห้ามอาบน้ำนะครับ เอาไว้ลาดส้วมนะครับก็คือน้ำบ่คงลำบากกันแหละครับ นะครับห้ามอาบน้ำบ่คงแค่ล้างหน้าแปรงฟันครับเห็นวิวสุดๆวิวกว้างๆเลยนะครับ ครับนี่ ครับผม ครับ หลังจากที่เดินลงมาจากฐานปฏิบัติการของทหารพรานนะครับ นี่ก็คือมันอาจจะเป็นจุดเดิมๆครับบรรยากาศอาจจะสำหรับผมก็คือมันก็เป็นมุมเดิมๆนี่แหละแต่ว่า พอมองแล้วมันเพิ่มเติมคือความสุขครับนี่ นะครับให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับก่อนที่ผมจะเดินไปเที่ยวฝั่งนู้นนะครับจะให้ดูนะครับนี่คือจุด
มาด้านล่าง
อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมเดินมาด้านล่างนะครับเมื่อกี้ผมลงมาจากด้านบนตรงนี้มันเป็น ฐานปฏิบัติการของทหารพรานนะครับท่านเขียนไว้ตรงนี้ก็ดีครับเพราะนั้นอยากให้ทุกคนรับผิดชอบตรงนี้ครับขยะจะไม่เป็นภาระผู้อื่นแค่เก็บกลับไปและทิ้งมันให้ลงถังครับ ใครที่มาเที่ยวตรงนี้ก็ฝากนะครับ ฝากเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับฐานของทหารพรานนะครับเห็นไหมครับ
เที่ยวรอบฐาน
นะครับ ส้มโอครับส้มโอ โอ้โหครับตอนนี้ผมกำลังเดินนะครับเดินเที่ยวนะครับมาในพานนี่นะครับกำลังกั้นนี่ครับรอบขังนะครับรอบต้นไม้ รอบทางเดินนะครับเนี่ยเป็น ทางทหารพรานก็จะมีพวก ไม้ไผ่นะครับเจ้าหน้าที่จะมีไม้ไผ่มานี่ไว้นะครับ ทำเป็นกันทั้งนี้ฝั่งทั้งนี้ก็คือเป็นเนินของเขาครับ ผมเดินมาในแล้วผักครับฝั่งนี้ก็รู้สึกจะมีห้องน้ำนะมีห้องน้ำอีกจุดหนึ่ง นะครับเป็นห้องน้ำอย่างที่บอกครับน้ำต้องประหยัด นะครับนี่ก็น่าจะเป็นแบบ นะครับ สุดยอดครับ ทางนี้มีลวดหนามด้วย นะครับพอมีลวดหนามผมคิดว่าฝั่งเนี่ยด้านหลังผมเนี่ยน่าจะเป็น ฝั่งพม่านะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปทางนู้นอยู่กับป่า
แล้ว
นะครับโอ้สวยมากแมวเจ้าหน้าที่ แมว ครับเล่นกับอันนาเฉยเลย ครับนู่นครับนู่น ผมจะเดินไปเที่ยวนู่นนะครับดูนู่น ไปดูดิฝั่งพม่ามีอะไรเบิดนะครับ นี่คืออีก ผมเดินลงมาข้างล่างอีกเขาเรียกภาษาโคราชเขาเรียกอีกบักหนึ่งนะครับบักหนึ่งนะครับเพื่อให้ดูนะครับ นู่นครับนู่นหัวโค้งนู่นที่ผมมานู่นนะครับ
มันขึ้น
พอเดินลงมานี่ครับผมให้ดูตรงนี้ครับนี่ ผมว่ามันสวยมากครับนี่ฟืดนู่น เห็นนู่นครับเดินแดงๆนู่นแล้วครับนู่นนะครับ ตรงนู่นนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยน่าจะเป็นฝั่งพม่าครับมาเป็นหมู่นะครับ
กินนี่ครับนี่
สุดยอดเลยนู่นนะครับ จุดกลางเต็นท์หรือว่าจุดของ จุด2ของทหารพรานครับโอ้อากาศเย็นนะครับลมเย็นพูดง่ายๆนั่งเฉยๆหนาวครับ
โอ้
นะครับนี่ช่วงนี้3 โมงประมาณ 3 โมงครึ่งครับบ่าย 3 โมงครึ่ง ฮัลโหลคนสวย คนสวยขา เฮ้ยนี่มันคนสวยเลยไอ้รูปหล่อวะนี่ โอ้แมวตอนนี้ผมก็ลงมาโอ้ผมคิดว่าได้มาเป็นกิโลแล้วแหละนะครับเดินลงมาปั๊บผมก็มาเจอตรงนี้
สวยไหม
นะครับ ทางเดินนี่ยังถือว่าเนียนคลิกเลยนะครับก็ไม่รู้ครับดูรอยรองเท้า นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นทางเดินลาดตระเวนของเจ้าหน้าที่หรือว่า มาหาของป่าอะไรประมาณนี้แหละครับนู่นตามเลาะไปนู่นเลยนู่นนะครับตอนนี้เรากำลังเดินเที่ยวไหน ฮะ
ไปเดินเที่ยว เดินดูภูเขาค่ะ
เดินดูภูเขา ตอนนี้กำลังเดินนู่น ครับนู่นไม่รู้นายพรานเห็นอะไรชี้ให้ดู นู่นนะครับอ๋อมีทางแยกครับ มันก็เหมือนเป็นการได้ออกกำลังกายนะครับได้เดินแบบ นี่3 โมงนี่แดดไม่มีอ่ะคิดดูนะครับ แดดไม่มีกับลมเย็นๆกับอากาศอย่างนี้นะฮะ ผมว่ามัน สุดยอดกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ กับบรรยากาศแบบนี้นะพรานเริ่มบ่นแล้วนะครับบอกเดินมาไกลไกลที่ไหน ดูดอกกันนี้นะครับโอ้สวยครับ ตอนนี้ผมเดินมานะน่าจะโลกว่านู้นนะครับ นู้นนะครับจุดกลางเต็นท์ของผมแต่เป็นว่าคิดว่า มันจะปิดนะครับไม่ปิดแต่ที พระอาทิตย์มันออกพอดีเลยนะครับเลยมองไม่เห็นนะครับแต่นู้นนู่นแหละครับนู่นแหละจุดตรงๆนู่นแหละครับที่ผมกางเต็นท์อยู่ผมเดินมานะครับ ครับผมจะให้ดูบรรยากาศตรงนี้ครับ แหมมันสุดยอด พอผมเดินกลับมาจากจุดตรงที่ผมถ่ายเมื่อกี้นะครับ ผมเดินกลับมาครับผมให้ดูบรรยากาศนี่ครับนี่ข้างถนนนี่ก็คือเป็นเหวนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็คือ นะครับนู้นนะครับก็ยังมองเห็น นู้นครับ เต็นท์นะครับฟ้ากำลังจะเปิดอีกครับนู่น ครับพระอาทิตย์ ครับ นายพรานนะครับทำท่ายืนชมวิวไม่ใช่หรอกครับยืนพักเหนื่อย ครับ มันโอ้
อ้าวชะดอนู่นเปล่า
ครับ ไม่รู้ว่าเป็นรถนักท่องเที่ยวหรือว่าจะมากางเต็นท์หรือว่าจะแค่ มาชมวิวนะครับ ดูแล้ว ครับ มีเต็นท์ไม่นานเดินมานะครับ เดี๋ยวผักไม่เคยเห็นนานแล้วเด้นี่รูบึงนี่ ครับนะครับ มาตรงนี้ครับนู้นนะครับ ที่จากจุดกลางเต็นท์มองมาที่เห็นเป็นรอยทางรถนะครับนู้นนะครับ รอยทางรถขึ้นไปนู่นแต่ว่าตอนนี้นะครับไม่รู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าเป็นป่าไม้นะครับ อาจจะมาปิดไว้เพราะว่าอาจจะเกี่ยวกับระบบนิเวศเกี่ยวกับ เรื่อง อะไรละเขตแดนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ามองไปก็สวยแต่ไปอยู่ตรงนู้นนะผมว่ามองลงก็จะสวยอีกครับเป็นทางมอเตอร์ไซค์ก็ยังถือว่ามีสัญจรอยู่แต่ไม่รู้ว่าไปไหนครับ ก็ถือว่าเป็นเขตชายแดนแล้วเราจะเดินจะขำอะไรก็ต้องระวังครับโอ้ตอนไปเนี่ยคือไม่ไกลครับ ขากลับเดินคือกว่าจะถึงนี่นู้นนะครับขนาดเดินมาตั้งคน ไอ้นี่เรายังแต่นู้นนะครับจุดเต็นท์ ครับนู้นครับนี่คือโค้งสุดท้ายครับแต่มันเป็นโค้งขึ้นนะดูว่าครับนั่น โอ้ครับขึ้นไปนู่นก็จะเห็นนะครับก็จะไปที่เต็นท์ครับ ฟังครับ ฟังเสียงหอบครับ ตอนลงก็ไม่เท่าไหร่ครับ เหลืออีกประมาณ300 เมตรครับจะถึงจุดกลางเต็นท์ครับ มาดูนายพานนั่งหอบก่อน พาน ครับ ครับ กี่ผมเดินไปนู่นนะฮะ เลยอันแดงๆไปนะเห็นไหมครับ ตรงปลายขาวๆอ่ะ ผมนั่งผมหลังจากที่ผมขึ้นมาจากผักผมนั่งครับผมได้มองลงไปข้างล่าง ผมก็เห็นเหมือนเป็นเส้นทางนะครับซึ่งนั่งดูเราทางถามเจ้าหน้าที่เขาแล้วเส้นทางมันจะเริ่มจากข้างล่างนะครับขึ้นมาบนนี่เลยนะครับมาบนนี่ นะครับมาจนถึงเนี่ยครับวันที่ผมเดินไปเนี่ยครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ ว่าครับที่ไต่ขึ้นมาไต่ล่องมาครับมาเรื่อยๆครับเห็นไหม จากที่เมื่อกี้ไกลมากนะครับ นู่นครับ นู่นครับก็ค่อยๆไต่มานะครับไต่มา ครับก็ประมาณนี้เลยครับ
นี่ประมาณ5:30ครับพรานกำลังเตรียมนะครับพรานวันนี้เตรียมอะไรมามั่งลมขนาดนี้จะย่างได้เหรอ
ไม่ย่างแล้ว
ต้องใช้ต้องต้มแล้วนะครับดูครับดูลมนะฮะลม นู่นก็มีมาอีกนะครับคู่หนึ่งนะครับ ผมดูลมครับ ลมหนาวเลยครับนางตอนนี้ คิดพิษแล้วไม่เอาเสือกันหนาวมานี่
5:30ครับ เขียนไว้ว่าห้ามอาบน้ำนี่คงไม่ต้องบอกครับ ถ้าให้อาบก็คงไม่อาบแล้วครับโอ้โหน้ำเย็นมาก นะครับนี่คือนะครับจุดที่ว่า น่าจะเดินไปทางฐาน3ไปทางนี้ครับพอดีเห็นมี ทางเลาะออกมาแต่เขากั้นลวดหนามไว้นะครับว่าฐาน3นะครับห้ามขึ้น ก็เลยมาขึ้นในแค่ฐาน2นะครับ ฝั่งทางนี้ครับก็น่าจะเป็นฝั่งพม่านะครับ นู่นครับพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ สวยงามมากครับ เรานะครับ ฐานของเจ้าหน้าที่ตชดนะครับ นู่นเงินของ นะครับ สอบถามพี่เจ้าหน้าที่กันแล้วนะครับ ว่าหลุดจากรั้วไปเนี่ยหลุดจากรั้วไปเนี่ยครับนี่คือฝั่งพม่าเลย นะครับ ก็คือฝั่งพม่านะครับ พี่เจ้าหน้าที่บอก ที่ผมคาดการณ์ผิดว่าห้วยคอกหมูนี่จะอยู่ฝั่งขวาผมไม่ใช่ครับ พี่แกบอกนู่นนู่นครับนะครับ พี่เจ้าหน้าที่ห้วยคอกหมูจะอยู่ฝั่งนู่นเลยนะครับ พอดีสอบถามพี่เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลนะครับต้องขอบคุณครับ พี่แกไปเคยอยู่ชายแดนตาพระยาเลยนะครับ ก็เลยได้คุยกันแป๊บหนึ่ง โอ้แกอยู่แล้วนู่นแหละตั้งแต่สมัยตั้งแต่แกมาก็ประมาณ36 37แล้วนะครับ ก็คือ แกผ่านหนองระภูมิตาพระยามาแล้ว แล้วแกก็มาอยู่ที่นี่ นี่คือบรรยากาศยามเย็นๆนะครับ6 โมงกว่าดูครับ มันสุดยอดครับนี่พรานกำลังเตรียมครับ
อะไรนะ
นายพรานเตรียมอะไรครับนี่
ต้มยำ
ต้มยำปลาอะไรครับ
ปลาช่อน
ปลาช่อนนะครับพรานนายพรานพกมะพร้าวมาทำไม
ต้มยำปลาช่อน
โอ้โหสูตรใหม่ครับ สูตรของนายพราน ต้มยำปลาช่อนใส่น้ำมะพร้าวครับ แล้วน้ำมะพร้าวเขาอย่าทิ้งนะเขาให้เก็บขยะนะ ครับตอนนี้น้ำร้อนแล้วครับ หอม
เอานั้นมาใส่นะ
แน่นอนอยู่แล้ว แล้วเราจะใส่เห็ดละโงกนะครับ มาเป็นพวงเลยวันนี้ ก็อากาศหนาวๆนะครับ ก็ต้องกินจิบชาอุ่นๆนะครับ ตอนนี้นายพรานก็กำลังต้มปลาครับ ตอนนี้ใส่ปลาไปแล้ว มีใบไม้พิเศษด้วยนะครับ ใส่ยอดชะอมครับ
เนี่ย
ครับ ชนกันทำกลางบรรยากาศ
อะไร
คือบริเวณ ข้างล่างนะครับ พอได้รู้ว่า พอกลางคืนถึงได้รู้ว่า เราผ่านหุบเขามานะครับ ผ่านหุบเขาผ่านลงมาผ่านมาทางแก่งชมแมวเราก็ถึงได้เลยมาที่บ้านห้วยม่วง เอ๊ะแต่ผมรู้สึกว่าผมเห็นไฟรถ นะครับนั่น เหมือนจะมีรถขึ้นมาอีกคันลอยครับน้ำเดือด ผ่าน
ร้อน
โอ้โหครับ ขอมั่งขอมั่งครับ ขอมั่งครับ ไหนลองดูตอนปลาดิ นี่ครับ แบบนี้
ไหนวะก้องหัวมันนะ
ครับ นายพรานบอกจะเอาหัวเลยครับเด้อ หัวปลาช่อนดูดีครับ นายพรานยกจานเนี่ยมาโชว์หน่อย นายพราน เอานั่งซดเลย ยกกินอะเอาแล้วโอ้กินแกมปลา ครับเมื่อกี้พรานเอาหัวไปแล้ว ผมไม่ขอเป็นนายพรานพรานเขาจะได้หัว ผมขอไอ้นี่ก็แล้วกันครับ
โอ้ย
ครับ ประเภทหนาวๆนี่ความร้อนหายเลยนะ
เป็นไงสุดยอดปะ
สุดยอด นี่นะครับ ก็เรียกว่าฟ้าค่อนข้างเปิดนะครับภาษาบ้านผมก็เรียกว่าเดือนหงายนะครับ เดือนหงายครับ สุดยอดครับ ตอนนี้ครับแทบจะไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ประมาณ3 ทุ่มนะครับ
สั่นงองงงง
<laughs> ต้องเปิดเตาแก๊สผิง ในพาน ผิงไฟแล้วครับประมาณ3 ทุ่มเดี๋ยวก็ วันนี้ก็เอาให้พอดีพอดีครับก็หลังจากที่กินน้ำชานิดๆหน่อยๆก็กินข้าวแล้วครับกินข้าวเสร็จก็จะขอตัว เข้านอนครับวันนี้นะครับ
ตัก
ซักแห้งครับตอนนี้ก็ประมาณ4 ทุ่มนะครับ4 ทุ่มกว่าๆนะครับโอ้ยเป็นนอนแล้วนะครับ ลมยังแรงนะครับลมเย็นหนาวครับตอนนี้ประมาณ16นะครับ16 องศาครับนะครับ ไงคืนนี้ขอนอนก่อนครับฝันดีครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับตอนเช้าตอนนี้5 ทุ่มกว่านะครับ ฟังเสียงลมครับ อ๋อครับตื่นมาตกใจครับเสานะครับเสาไฟชีตหัก2ขังนะครับ ต้องไปลดจาก4คอให้เหลือ3คอครับ เอาแล้วครับเป็นผู้ประสบภัยก็เข้ามังแล้วครับนี่ฟังเสียงลมครับ โอ้โห ครับเอาแล้วครับ เอา รับตื่นๆนะครับ คงต้องนอนต่อแล้วครับหลังจากที่ไปปรับปรุงแล้ว
ครับผมหลังจากที่ได้ดูนะครับ EP 15/2 ไปแล้วนะครับนี่คือตัวอย่าง EP นะครับสุดท้าย EP 15/3 ครับผมให้ดูครับนี่คือบรรยากาศยามเช้านะครับ EP ต่อไปนะครับผมจะให้ดูบรรยากาศยามเช้านั่งจิบกาแฟแล้วก็เก็บเต็นท์นะครับแล้วก็ดูทะเลหมอกเสร็จปั๊บ ก็จะรีวิวทางลงให้ดูอีกนะครับ EP นี้ครับลุงโต้งพาทัวร์นะครับสวัสดีครับ